คนเรามีพลังศักยภาพที่แฝงอยู่ภายในตัวของเราไร้ขีดจำกัด คนเรานั้นใช้พลังศักยภาพประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลังศักยภาพที่มีอยู่ ดังนั้นถ้าเราสามารถใช้ได้มากขึ้นอีก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เราน่าจะทึ่งในมหัศจรรย์ต่อการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต คนที่เดินเฉยๆ ทำงานช้าๆ สามารถดึงพลังศักยภาพในส่วนที่เป็นพลังชีวิตออกมาให้ทำงานด้วยความกระตือรือร้น คล่องแคล่ว ว่องไวได้ในเวลาอันสั้น คนที่เคยมีความจำเสื่อม แล้วก็ลืมนี่ เดี๋ยวก็ลืมนั่น สามารถดึงพลังศักยภาพในส่วนที่เป็นความจำออกมาใช้ ซึ่งช่วยให้มีความสามารถจำได้อย่างแม่นยำ ภายในเวลาฝึกเพียงไม่กี่ชั่วโมง แม้แต่ตัวอักษรจีน ซึ่งยังไม่เคยเรียนมาก่อน แม้นคนที่รู้จักตัวอักษรจีนอยู่แล้ว ก็ยังกลัวที่จะจำตัวอักษรจีน แต่พอดึงศักยภาพออกมาแล้วสามารถจำได้ สี่สิบถึงห้าสิบ ตัวอักษร ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ เรามาดูวิธีการที่หนึ่งกันเลยค่ะ หนึ่ง เริ่มด้วยการปลุกพลังชีวิตในตัวให้ตื่น เมื่อพลังชีวิตในตัวเราตื่นแล้ว จะรู้สึกกระปรี้กระเปร่ากระฉับกระเฉง เกิดพลังวังชาทางร่างกายและจิตใจขึ้นมาอย่างเหลือเชื่อ และแน่นอนมันช่วยให้เราสามารถดึงพลังศักยภาพที่แฝงอยู่ด้วยตัวเองได้สะดวกขึ้นด้วย สอง เราต้องไม่ยึดติดอยู่กับประสบการณ์ในอดีต นวัตกรรมทางความคิดทั้งหลาย และสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆทั้งหลาย ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้หากเรายึดติดอยู่กับประสบการณ์ในอดีต เครื่องบินซึ่งทำด้วยโลหะหนักมาก สามารถบินได้อย่างไร โทรศัพท์มือถือไร้สายเกิดขึ้นมาได้อย่างไร อินเทอร์เน็ตไร้สายเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ก็ฉันนั้น ถ้าเรามัวยึดติดอยู่กับประสบการณ์ในอดีต สิ่งประดิษฐ์ดีๆเหล่านี้จะไม่มีวันเกิดขึ้นเลย ข้อที่สาม เอาชนะสิ่งปิดกั้นทางจิตใจ ห้า ประการ ความกลัวต่อความล้มเหลวก็ตาม ความเชื่อหรือทัศนคติที่ติดลบก็ดี ความบาดเจ็บฝังใจก็ดี สภาวะจิตสมองที่ไม่สนับสนุนก็ดี ความเฉื่อยและความไม่พร้อมทางร่างกายก็ดี ล้วนเป็นสิ่งขัดขวางต่อความสำเร็จทั้งนั้น สี่ หก มาตรการเพื่อดึงดูดสิ่งที่พึงปรารถนาของเรา ในขั้นแรกคือขอถามหรือเคาะให้ชัดเจนว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆนั่นคืออะไร เชื่อให้มั่นใจว่าสิ่งที่ปรารถนานั้นสามารถเกิดขึ้นได้แน่ๆ และรับด้วยใจให้ได้ว่าสิ่งที่พึงปรารถนานั้นได้อยู่ในครอบครองแล้ว ชาร์จพลังชีวิตให้รู้สึกตื่นเต้นกับความสุขในสภาวะนั้น ห้า ไขกุญแจลับสู่ความสำเร็จ ลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง อย่างหนักหน่วง ทุ่มเทและทำในทันที ตรวจสอบดูว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นนำพาให้เข้าใกล้เป้าหมายหรือไม่ ปรับเปลี่ยนวิธีการจนกว่าจะพบวิธีที่ใช้ได้ผล และทำอย่างต่อเนื่องจนกว่าบรรลุผลลัพธ์